ฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
สู้โค วิด
ใช่ค่ะสำหรับร้านที่เราจะฝากกันในวันนี้อยากจะให้คุณผู้ชมเข้าไปดูกันหน่อยนะสำหรับใครที่เป็นสายซีฟู้ดเลิฟเวอร์หรือว่าคนที่รักอาหารทะเลเนี่ยนะคะกับร้านอาหารทะเลสดๆจากร้าน Queen Crab Box ค่ะมาพร้อมสโลแกนลูกค้าต้องได้ทานอาหารทะเลที่สดสะอาดอร่อยและที่สำคัญต้องราคาถูกด้วยเพราะร้านนี้เขาขายเนื้อปูม้าแน่นๆเด้งๆหวานๆสดสะอาดแล้วแกะมาให้เรียบร้อยเลยนะคุณ
ครับ
เลิศ
อืม
แล้วยังมีหมึกไข่แดดเดียวแบบปลอดสารสะอาดปลอดภัยรับประกันไข่ทุกตัวน้ำจิ้มก็แซ่บซีดนะคะใครสนใจอยากจะสั่งซื้ออย่างเช่นคุณชนะชอบทานปูก็
เออ
เออ
สั่งได้หรือถ่ายภาพจากหน้าจอที่เราขึ้นให้ได้เลยหนึ่ง สอง สาม
แชะอ้าวใครถ่ายไม่ทันหรืออยากจะฝากร้านกับเราบ้างแล้วก็เข้าไปในแฟนเพจไทยรัฐทีวีนะคะส่งข้อมูลมาค่ะไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งสองสามภาพหรือคลิปวิดีโอความยาวไม่เกินหนึ่งนาทีบอกรายละเอียดมาให้ชัดเจนส่งเข้ามาทาง
แชะ
inbox ของแฟนเพจ Facebook ไทยรัฐทีวีได้เลยค่ะ
ครับเอาบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับรวมไปถึงผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆอยากให้เราช่วยโปรโมทเราจะจัดให้แล้วเราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ